สวัสดีท่านคณะกรรมการและสวัสดีเพื่อนครูทุกท่าน ดิฉันนางสาวกุลธิดาใจยอด ครูโรงเรียนเบญจมานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี วันนี้จะมานำเสนอผลงานนวัตกรรมของครูผู้สอนเรื่อง รู้จักตัวตนค้นพบตัวเองแบบมีวิจารณญาณในการตัดสินใจเลือกอาชีพ ความเป็นมานะคะ เนื่องจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นชั้นที่จะต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางในอนาคต ไม่ว่าจะศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพ แต่ยังมีนักเรียนจำนวนไม่น้อย ที่ขาดการรู้จักตนเอง ขาดข้อมูลอาชีพ ในการนำมาประกอบการตัดสินใจ ด้วยปัญหาดังกล่าวนะคะ ดิฉันจึงได้นำแนวคิดทฤษฎีวิเคราะห์ลักษณะและองค์ประกอบของบุคคล ซึ่งเป็นหลักการเลือกอาชีพของแฟรงค์พาร์สันนะคะ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โดยนักเรียนนะคะจะต้องรู้จักตนเองนะคะ บุคลิกภาพความสามารถและก็อื่นๆนะคะ แล้วก็จะต้องรู้จักอาชีพ ลักษณะของอาชีพแล้วก็ทักษะนะคะ แล้วก็จากนั้นนักเรียนก็จะต้องพิจารณาตัดสินใจเลือกอาชีพที่เหมาะกับลักษณะของตนเองนะคะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักตัวตน มีข้อมูลอาชีพ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพ ได้ตรงกับลักษณะของตนเองค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ดิฉันได้จัดทำเป็นใบงานจำนวน 4 ใบนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับหลักการเลือกอาชีพของแฟรงค์พาร์สันนะคะ อย่างแรกเลยคือต้องการให้นักเรียนนะคะ ได้รู้จักตนเองจึงคิดมาเป็นใบงานรู้จักตนเองผ่านบุคคลอื่นนะคะ นักเรียนสามารถสอบถามจากบุคคลอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เป็นเพื่อน หรือว่าเป็นญาติพี่น้องนะคะ ที่รู้จักตัวตนของนักเรียน เพื่อสะท้อนให้นักเรียนได้เห็นว่าตนเองนั้นมีบุคลิกภาพมีลักษณะ หรือว่ามีข้อดีมีจุดด้อยใดบ้างนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะเป็นใบงานที่2นะคะ ใบงานนี้นะคะ คือใบงานค้นหาตนเองนะคะ นักเรียนก็จะสำรวจตนเองนะคะ ผ่านการทำแบบวัดบุคลิกภาพนะคะ ที่ครูก็แนะนำให้นักเรียนทำนะคะ ก็ได้ใส่เป็น QR code ให้นักเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักว่าตนเองมีบุคลิกภาพอย่างไรนะคะ แล้วก็มีอาชีพใดบ้างที่สอดคล้องกับบุคลิกภาพของนักเรียนนะคะ จากนั้นในส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็น QR code ที่เป็นแหล่งข้อมูลนะคะ ที่ให้นักเรียนเข้าไปศึกษาข้อมูลอาชีพต่างๆ ที่นักเรียนสนใจนะคะ จากนั้นนะคะใบงานที่3ก็คือแผนภาพใยแมงมุมนะคะนักเรียนเลือกอาชีพและนักเรียนประเมินตนเองจากปัจจัยทั้ง10ด้านนะคะเพื่อดูความสอดคล้องของลักษณะตนเองนะคะกับอาชีพที่นักเรียนเลือกจากนั้นนักเรียนให้บุคคลอื่นนะคะที่รู้จักตัวตนของนักเรียนนะคะช่วยประเมินทั้งปัจจัยทั้ง10ด้านด้วยเพื่อดูความคิดเห็นหรือว่ามุมมองจากมุมมองของบุคคลอื่นด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยมีความสอดคล้องกับอาชีพนั้นมากน้อยเพียงใดนะคะลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ใบงานสุดท้ายนะคะเป็นใบงานที่ ให้นักเรียนนะคะได้เลือกสัมผัสประสบการณ์อาชีพด้วยตนเองนะคะครูก็แนะนำนะคะว่านักเรียนสามารถทดลองลงมือทำได้นะคะ แต่สถานการณ์แบบนี้อาจจะไม่สะดวกที่จะออกไปทดลองทำใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นการแบบอาจจะชอบซ่อมรถซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็ไม่สะดวกใช่ไหมคะ ที่จะทำได้อาจจะเป็นการขายของออนไลน์นะคะ ลองลงมือทำได้แต่ถ้าไม่สะดวกเลยก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถที่จะ เข้าไปใกล้อาชีพนั้นโดยการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะครูก็แนะนำให้ ดูจาก YouTube ก็ได้นะคะหรือว่าสอบถามพูดคุยบุคคลที่ทำอาชีพนั้นก็ได้นะคะหลังจากนั้นก็ตอบคำถามชวนคิดหน่อยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยอาชีพที่นักเรียนอยากจะทำหรืออาชีพที่นักเรียนเลือกเนี่ยมันมีความ สอดคล้องกับบุคลิกภาพของตนเองหรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยตัดสินใจอย่างไร ว่าจะ มีแนวโน้มไหมคะที่จะเลือกศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพนั้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือให้นักเรียนช่วยประเมินนะคะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนค่ะ ผลงานนักเรียนนะคะ ผลการดำเนินงานนะคะประโยชน์ที่ได้รับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ก็ได้รู้จักตนเองมีข้อมูลอาชีพนะคะ ได้ข้อมูลรอบด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นจากผู้ปกครองนะคะหรือว่าบุคคลอื่นๆนะคะจากเพื่อนได้สัมผัสประสบการณ์อาชีพที่นักเรียนเลือกด้วยตนเองนะคะสามารถนำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจเลือกศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพได้สอดคล้องกับความสามารถความถนัดและก็ความสนใจของตนเองค่ะ ปัจจัยความสำเร็จนะคะก็ต้องเป็นความร่วมมือของนักเรียนเลยนะคะที่ทำกิจกรรมผู้ปกครองให้การสนับสนุนแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะที่เป็นต้นแบบที่ดีเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนะคะข้อมูลรอบด้านเพื่อนครูที่คอยให้คำปรึกษานะคะทำให้นวัตกรรมนี้สมบูรณ์ขึ้นค่ะ บทเรียนที่ได้รับนะคะนักเรียนก็ได้ค้นพบตนเองนะคะได้ค้นพบศักยภาพของตนเองผ่านการลงมือปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนครูได้รู้จักตัวตนของนักเรียนมากขึ้นจากการทำกิจกรรมและสามารถนำข้อมูลเนี่ยมาประกอบการให้คำปรึกษานักเรียนแต่ละคนได้อย่างเหมาะสมค่ะ การเผยแพร่นะคะ ก็ผ่านกระบวนการ PLC ให้เพื่อนครูภายในโรงเรียนเบญจมานุสรณ์แบ่งปันกิจกรรมนี้ให้กับเพื่อนครูแนะแนวโรงเรียนอื่นเพื่อนำไปใช้ในการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ สุดท้ายก็คือ เผยแพร่ผ่านทาง YouTube นะคะ ช่องของตนเองค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอนำเสนอนวัตกรรมของครูผู้สอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ